ได้เวลาเก็บแล้วนะครับ อันนี้ลูกแรก เราจะตัดเก็บ ผลผลิตนะฮะ เราก็ตัดขั้วมันจื้อค่อยๆขีด ค่อยๆขีด ตัดไปจึ๊กเรียบร้อย โดนลูกไหมเนี่ย ลูกที่ตัด นี่ ลูกแรก ดูผลนะครับ ตัดไปแล้ว แล้วเราก็จะมาอีกพันธุ์ อันนี้จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะ อันนี้จะเป็นพันธุ์เนื้อสีส้ม คนละพันธุ์กับคิโมจิ อันนี้เลยเวลาตัดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราก็วันนี้ก็ตัดลูกนี้ แต่ลูกนี้สองต้นนี้จะ ต้นเดียวกันพันธุ์เดียวกันนะ เดี๋ยวตัดแล้ว ใบเหี่ยวแล้วมาถึงเวลาแล้ว โอ้โห เนื้อแหว่งเลย ลูกนี้ นี่ อันนี้ตัดแค่นี้ก่อน เดี๋ยว วันที่ 2จะมีตัดอีกนะครับ เยอะเลย เกือบหมดอะวันที่ 2 ไว้ไป โอเค